หนาข้างวันพอไปหนายิ้มจื้อคืออยู่นี่
หนาเนาะ โหนกมันน่ะนะ <laughs> หน่อยๆก็ดี
2 เดือน แม่นปิดบ่นี่
จังไดก่อน
แม่นดูบ่นี่ หายบ่
ไม่เข้าไก่
ครับ
บ่ดูดอกเมียมันน่ะ
ลูก Cy096 2 เดือน วันจันทร์ ขอซื้อเพิ่น5,000ครับ บ่ขาย
<laughs> โอ้ยเนาะ
ฟาร์มใหญ่ครับฟาร์มนี่มันจะนัวงามครับลูก CY
ถาม มาอีกด้วย
ซื้อยังกว่านี้
ถาม
ซื้อขาม ไปดูละฮัม
มา ถามมาอยู่ข้างหลังมา
ย่างไปดูละ
ดีละ
มันกำลังรักษาโรคสกินอยู่ครับ
ถามเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาหลัง เอาเนี่ย เดี๋ยว
ไปไปละฮัม ไล่ไปทีหนึ่ง
ถามมาไหมไม่เร็ว นี่เงี้ยหลอกแล้ว
เป็นย่างไอ้เบิ้งเลย3 เดือน
หัว2 เดือน 4 มิถุนา
2 เดือน อย่างงามครับ
4 พฤษภา
เบิ่งเพิ่นหาว
พฤษภามิถุนา2 เดือนกว่า
อย่างงามหนึ่ง 5,000ครับตัวนี้พระอยากได้ครับ สนใจก็อินบ็อกซ์มาเลยครับ ขายบ่แพงครับฟาร์มนี่งัวงามอยู่ ต่อเพิ่นอยู่5,000เพิ่นบ่ขายครับ จะได้หลายกว่านั้นเพิ่นอาจสิขายอยู่ งามหลายครับงัวไทยตัวนี้นี่ก็ติดโรคลำปีเนี่ยเพิ่นกำลังรักษาอยู่ ซื้อไปก็พอได้ถ้ามันเสียไปก็พอได้ลงทะเบียนนำเพิ่น
โอ้
ห่าวจัดครับ
ข่าวคือหยัง นี่สิเศร้าแล้วนี่
อีเศร้าก็ให้เพิ่น6,000ครับบัดนี้ <laughs> ขึ้นมา1,000ค่ายาเพิ่น โอ้งามงามครับงัวน้อยตัวนี้ CY0 แม่เพิ่นให้ลูกเก่งเด้ครับ ลูกแรกบ่นึงนี่
ลูกสอง
ลูกสอง โอ้ยบ่เถิกงามหลาย มามามา มาเร็วมาจับดู แม่เพิ่นก็บ่ให้มามา เพิ่นหาว มา ครับ
ตามมา มาตามมา
หาวครับหาว
มามามาพี่มามาตามมา มันออกคอกดูดูต่อย
ฮะ
ออกคอกดูดู
นี่บ่
เออ
โอ้ยมันกำลังมึนเนาะ กำลังดื้อ นี่แหละครับงัวงามเพิ่น
ต้องเสียรุดไปอยู่ขุนหัวไปทางใด
นี่ไง
กูจับมันนอนปึ๊บหัวลากเขาสองเลย ต้องเอารุ่นนั่น
ครับ แม่เพิ่นหายแน่หน่อยครับ
นั่นทองทอง น้องลูก
ลูกชาย Cy096 โอ้ยังเก่งครับ งัวหน่อยตัวนี้ ผู้จัดการฟาร์มเพิ่นครับ เสียหนึ่ง จิรายุฟาร์ม งัวเพิ่นทั้งปุ่นก็มีอีกครับ แต่ถ้าเราไป
เสียตรงว่าสิปล่อยอยู่เด้อล่ะ
ฮะ
เสียตรงว่าสิปล่อยอยู่ขุนพวกไอ้อยู่ขุน
ตัวใดทางไหน
พวกขุน
พวกงามๆนี่บ่ ตัวละ40,000บ่ทางนั้น
โอ้ย เสียตรงว่าสิปล่อยอยู่
โอ้ฟาร์มนี่งัวงามหน่อยครับ เก่งเก่งงัวหน่อยตัวนี้ครับ
จังใดจังใดทอง
นี่แหละครับอนาคตพ่อพันธุ์เพิ่น
ทอง ทอง
โอ้งามหลายครับ นี่ครับ